ผมจะต้องไปลาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีปากนคร นะครับเพื่อ มาลงสมัครเป็นตัวแทน ให้พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง เพราะอะไรพี่น้องครับเพราะว่า ในพื้นที่ ได้รับปัญหาเยอะแยะหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวประมงที่ผมต้องพูดวันนี้นะครับพี่น้องชาวประมงเนี่ยโดน ในเรื่องของกฎหมายต่างๆมากมายเยอะแยะหมดที่รัฐบาล ดำเนินการอยู่ ไปดูได้เลยนะครับตอนนี้พี่น้องชาวประมงทั้งยี่สิบสองจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหัวอกเดียวกันคือลูกชาวเล ผมเองเป็นลูกชาวประมงหรือลูกชาวเลภาษาใต้ก็พูดว่าลูกชาวเลโดยกำเนิดรู้ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องชาวประมงทั้งหมด น้ำตาเป็นสายเลือดแล้วครับ ถ้ารออยู่ รอหวังรัฐบาลคงไม่ไหวแล้วนะครับผมจึงขออาสาในฐานะที่รู้ปัญหาและมาปรึกษากับท่านหัวหน้าและพี่ๆในพรรคเพื่อไทยว่า เราขออนุญาตบรรจุ นโยบายในเรื่องการแก้ปัญหาประมงให้เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเพื่อจะดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชน ชาวประมงทั้งยี่สิบสองจังหวัด นะครับและยิ่งไปกว่านั้นนโยบายต่างๆที่ผมอ่านดูแล้วนี่มันเป็นนโยบายที่สามารถทำได้และทำได้จริงนะครับไม่ได้สร้างวาทกรรมไม่ได้สร้างในเรื่องของสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับเรื่องที่นโยบายต่างๆที่พรรคกำหนดคือสิ่งที่ทำได้จริงขอให้พี่พี่น้องนะครับชาวใต้ ได้เปิดใจนะครับผมขอร้องนะครับยกมือไหว้ตรงนี้เลยนะครับเปิดใจรับพรรคเพื่อไทยยุคใหม่ ของคนรุ่นใหม่ภายใต้หัวหน้าพรรคที่ชื่อว่าท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ผมติดตามในการอภิปรายท่านมาตลอดผมชอบนะครับในการที่ท่านมีแนวความคิดที่ดีเพราะฉะนั้นคนใต้นะครับเที่ยวนี้ขอเปิดใจนะครับช่วยเปิดใจรับพรรคเพื่อไทยยุคใหม่และเราจะปักธงเราจะร่วมเดินกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไม่ว่าจะอยู่ตรงแห่งหนตำบลใดนะครับด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินนะครับเราไม่ทิ้งกันขอให้เชื่อมั่นกำนันชาสวัสดีครับ